สวัสดีครับผมโชคชัยครูดีครับครูดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องเซอร์ไพรส์ นะครับมีเรื่องเซอร์ไพรส์ เกี่ยวกับการสั่งสินค้าก็คือ สินค้าตัวนี้ครับ มันคือรองเท้านะครับรองเท้า HOKA One One นะครับ Carbon X ผมสั่งกับทางบริษัทบริษัทก็ มีหลายช่องทางในการที่จะ ให้เราติดต่อในการรับสินค้าในการสั่งซื้อสินค้า ผมติดต่อไป2รายการแต่แค่บิลเดียว นะครับก็คือ มี SMS นะครับ Messenger นะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือช่องทางของ LINE ผมก็แอดทั้ง2อย่างเลยนะครับผมก็หลังจากนั้นก็คือติดต่อซื้อขายตามปกติ ผมกลัวว่าผมจะ ไม่ได้ของผมก็ยืนยัน2ช่องทางเลย ผมก็ทะแม่งทะแม่งอยู่ว่า เขาจะส่งให้รายการไหน ผมก็กลัวว่าผมจะไม่ได้รับสินค้าแต่ปรากฏว่า กล่องแรก นะครับกล่องแรก ตัวหนังสือเดียวกันเลยครับ ตัวหนังสือเดียวกันเลยนะครับ ปึ๊บกล่องแรกส่งมาดีใจมากนะครับ ได้สินค้ามาก็คือสินค้าตัวนี้ครับ ได้มาเปิดกล่องทันที ปึ๊บ ถูกใจมากมีสีแค่นี้ นะครับ สวยนะครับสวยชอบนะครับ ใส่นอนแล้วเมื่อคืนนะครับใส่นอนแล้วเรียบร้อย นะครับสวย ตัวนี้ครับ กล่องแรกผ่านไปนะครับกล่องแรกผ่านไป ปรากฏว่าวันนี้ นะครับวันนี้ ไปที่บ้านพ่อนะครับไปเอาไอเอกสารของลูกชาย ปรากฏว่ามีสินค้าอีกตัวหนึ่งครับโผล่มาเหมือนกันหน้าตาเหมือนกันเลยนะครับ ดูที่ข้างกล่อง ครับระบุชื่อโชคชัยนะครับสุขผล เหมือนกันเลยนะครับตัวหนังสือเดียวกันนะตัวหนังสือเดียวกันคาดว่าคนเดียวจะส่ง มาเหมือนกันนะครับ สินค้าที่เข้าในกล่อง นะครับที่เปิดมา ตัวเดียวกันเลยครับ ตัวเดียวกันเลย นี่นะครับ ตัวเดียวกันเลย ครับตัวเดียวกันเลย ราคาสินค้าตัวนี้นะครับ ก็คือ 6,290 นะครับ 6,290 ถามว่าแพงไหม มันก็ แพงอยู่นะ แพงอยู่นะแต่สำหรับนักวิ่งหรือคนที่ชอบแล้วนะครับก็คิดว่า มันก็คงจะ ไม่แพงนะครับไม่แพงแต่ผมก็ซื้อได้แต่ปรากฏว่า ซื้อถ้าสินค้าตัวนี้นะครับถ้าสินค้าตัวนี้ ผมรับเลยโดยที่ไม่แจ้งทางเจ้าของร้าน นะครับ มันก็จะเป็น ผมก็คิดว่าไม่แน่ใจว่าเขาจะตรวจสอบได้หรือเปล่า นะครับ ตรวจสอบได้หรือเปล่า แต่ ผมตัดสินใจว่าผม จะส่งของคืน ผมแจ้งไปทางเจ้าของร้านละ นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งคืนให้เขานะครับ แล้วเขาก็จะโอนเงินค่าจะส่งให้ 100 บาท นะครับ คืนมาหาผม อันนี้คือนะครับ ในสภาวะที่เขาเรียกว่าโรคระบาดโควิด นะครับโรคระบาดโควิด-19 เนี่ย แพร่กระจายอยู่ ผมก็ไม่อยากเอาเปรียบใคร นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ สอนนะครับ คนไทยหลายๆคนนะครับ ให้รู้จักคำว่าความซื่อสัตย์ นะครับ โอเคครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ โชคชัยครูอวดดีครับ